ผมฟ้าสว่างบีเอ็มมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
จังหวัดตัวเองนะครับ
อยู่ที่
นิติพัฒนาความครับ
อืมอยู่ที่จังหวัดไหนนะอันนี้
อุบลครับ
อ๋ออยู่ที่อุบลเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพวกพี่ๆตัวใหญ่พวกวิทยายุทธเขามาปั้มให้ครับ
ก็คือผู้ในค่ายช่วยๆกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกหกสิบหกสิบเอ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับครบเครื่อง
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นพี่เนาะแนวหน้า
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับเคยเจอแต่แถวภูทรครับแบบ เห็นเขาต่อยครับ
อ๋อได้ดูเขาต่อยอยู่
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้
ฝีมือครับ
อืม
ฝีมือฝีมือเข่าในก็เหนียวเนี่ย
อืม และอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับเราดูบนเวทีก็แก้เกม
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะเราตอนก่อนโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่นี่ครับ
ที่นี่นะวันนั้นเราเจอใครไว้
เพชรมงคลปออิทธิศักดิ์
เป็นไงเป็นไงวันนั้น
ชนะเนี่ย
ชนะเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยสิบเก้า
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบสามครับ
อืมเรื่องน้ำหนักที่ว่ามีปัญหาไหม
ไม่มี
ถ้า
น่าเพราะว่าเขาเลื่อนมาต่อยเร็ว
อ๋อที่แรกเราไม่ได้ต่อยวันนี้
ครับตามจริงก็ร้อยยี่ยี่
ที่ ต่อย
ร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบ
อืมก็เลยปล่อยปล่อยมาต่อยอ๋อเขาก็เหยียบจากอาทิตย์หน้าป่ะของเรา
ครับอาทิตย์หน้า
อ๋อเลยยกมาวันนี้แต่ก็เลยเออก็สบายหน่อยเงินเดือนออกว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แล้วอย่างไฟต์นี้เราคุมคุมประมาณกี่กิโล
คุมมาสองสามโลเอง
สองสามโลเนาะอืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยต่อยรวมมันหมดเลย
คุมมาทำหนัก ต่อยที่ไหน ต่อยมาหกหกสิบกว่าไฟครับ
หกสิบไฟต์ได้เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ขอให้พี่น้องชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับไฟนี้เต็มที่แน่นอนครับชนะแน่นอน
เต็มที่แน่นอนเนาะครับผมขอบคุณน้องชายครับ